สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะอ้าวเด็กๆ สวัสดีคุณแซมนครินทร์ค่ะ คุณแซมนี่เป็นช่างภาพระดับโลกเลยนะคะ
ใช่เขาก็จะมาถ่ายรูปให้พวกเราวันนี้นะครับ
คุณแซมครับ ผมชอบผลงานของคุณแซมมากเลยครับ ช่วยเซ็นให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
นี่เป็นเวลางาน ถ้าใจพี่เซ็นอะไร พี่ขอมาหลังเสร็จงานนะ
ท่าทางงานนี้จะไม่ง่ายแล้วว่ะชน
ชน อาจารย์ตกบันได
ฮะ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล ปะ รีบไป
ขอเรียน50ขอเรียน50เฮ้ยฟังบ้างปะ บอกขอเรียน50ไง
ครับ
นี่มันเรียน normal
ขอโทษครับ
สติมีบ้างปะ ถ้าไม่มีก็กลับไป ผมต้องการผู้ช่วย ไม่ได้ต้องการ คนที่ทำให้ผมต้องเหนื่อยเพิ่ม ไม่ต้องช่วยผมแล้ววันนี้ จะไปไหนก็ไป